อ้าว หายไปคนหนึ่งว่ะพี่ แล้วก็เป็นเรื่องปกติอะเนาะ
ใช่ โดดท้ายวงแม่งเลย
เอาจริงเหรอ ร่อนไปเกาะประชดชีวิตเลยดีไหมแต่งั้น
ให้ดีวงอยู่เกาะนะ
โอ้ สบายเลย ไปแล้วหนึ่ง
บายบาย
โดด โดดก่อน mark เลยนะ กดโดดเสร็จแล้วก็ mark
ได้ดีมาก แล้วก็ไม่มีใครโดดตามมึงหรอก บายบายล็อบบี้ต้องการตัวคุณ
ใช่ พวกนี้ชอบนั่งเฝ้าล็อบบี้
อะไรวะแปดร้อยเหรอ
พันหนึ่งก็กลางได้แล้วพี่
ไม่เนี่ยระยะที่ไปอ่ะ
ระยะที่ไปอ่ะ
หกร้อย
อืม เอาจริงๆกลางปกติก็ถึงนะ อันนี้ก็ได้ play safe ไว้ก่อน
เรียบร้อย ลูดดังหวบเลย โอ้โหไม่ลูดได้ไงอ่ะแม่งเจออูซี่
ก็โดดคนเดียว โอ้โหวง
วงสุดที่เลย
โอเคอยู่ ไปฟาร์มของหากระเป๋าเข้าวงสักใบ แต่ไม่งั้นก็วิ่งมาเอารถ
เอ้า
อะไรอ่ะ
ไอ้หน้าเม็ดนะไอ้หน้าแมวเอ้ย เห็นไหมน่ะวิ่งอยู่นั่นน่ะ
เห็นแล้ว
ไปเลยนะมึงจะไปไหนก็ไป
มันจะเข้าเมือง นั่นนะ
ไอ้สัตว์
ตีลังกาด้วย
เอาเอากลิ้ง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 
มีคนคิดเหมือนเราอ่ะ ที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไป แคนเซิล มาตรงนี้แทน บ้านกำนัน <laughs> ที่เดียวพี่บ้านกำนัน นี่ถ้าเจอสไปร์แท็บนะ ดักสะพานให้หมดเลย <laughs> ให้มันข้ามมาแล้วผิดหวังอะ
เอารถคันนี้ไปด้วย
โอเค เอื้อ
นั่นนะ
ยังอุตส่าห์เฉียวได้อีกนะ ของจริงนี่ บริษัท เฮ้ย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 
นั่นไงกูว่าเลย
อ่า ผมไปละ ถอยหลังขึ้นพี่ ถ้าหน้าขึ้นไม่ไหวก็ลองถอยหลังขึ้นดู แล้วนี่มันทางตันไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
เราขับมาทำอะไรกันแถวนี้เนี่ย เฮ้ย ไหลลงมาลูกไหลลงมา เออ
คือถ้าแม่งลงไปข้างล่างตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
<laughs>
เพราะว่าทางมันไปถึง ไอ้บ้านกำนันน่ะ
ใช่ เราดื้ออะเราดื้อ นี่เฉพาะชนกันอย่างเดียวนี่เลือดหายไปเกือบครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
ครึ่งแล้ว ไม่ใช่เกือบครึ่งแล้ว
<laughs> เป็นเกณฑ์ขับรถที่ทรหดมาก ถอยจอดให้เรียบร้อย หลังจากชนจนยับ โอเค จอดรถเรียบร้อยพี่
Five minutes later.
ข้างหน้าทำไมฝุ่นขมุกขมัวงั้นวะ
พายุเข้า
อุ้ยเหี้ย
ดื่มน้ำ กระแทกเลย อย่างน้อยกินน้ำทันไม่ทันหก เอาวงต่อไปเริ่มบีบแล้วเหรอ
อืม
โอ้ โอเค ทางนี้ก็ได้ แล้วก็พ้นหมู่บ้านหลังเนี่ยตรงไปยาวๆได้เลย มีทางอยู่หลังหมู่บ้าน ไม่ใช่ทางนี้ <laughs> ทางซ้ายหลังหมู่บ้านนะมีทางลงไปอยู่ เย้เข้าวงแล้วใช้ยาหมดพอดี
ลง กูลงมาแล้ว
นี่ ลงทางนี้แหละ แล้วก็เข้าวงได้ แล้วก็มีบ้านเล็กอยู่บนเนินนี้ ถ้าไม่มีคนก็ไปแคมป์ก่อนได้ โอ้โหขอบวงพอดีเลยบ้านนี้ <laughs> เอาที่นี่ใช่ไหม ขอบวงพอดีที่นี่ระวังด้วยแต่ว่า เสียงอย่างกับมีรถมาเลย เครื่องร่อน
พารามอเตอร์ นู่นนะล่อนอยู่นะ
น่าเคาะแล้วกัน
อย่าเลย เอ้าไอ้เหี้ยแม่งมีรถมาหลังบ้าน
เอาไงดี โอ้โห ลงมาได้ยินเสียงพอดีเลย น็อก มีอีกนะ ตายหมดตายหมดตายหมด ตายหมดเลย ล่อสมวกแดงไปครึ่งใบ
เอ้า ไอ้สัส
ใคร ใครมาเจาะยางรถฉันเอก จากข้างล่างอ่ะ จากไหนอะข้างล่างเหรอที่เจาะยางเรา
ใช่
คูณหกมีนะพี่
ได้คูณแปดแล้ว
โอเค เอายามาเอายาพวกอิงมา อย่างน้อยเราก็มีรถสำรองหลังบ้าน
ตกใจ <laughs> กำลังฟาร์มฟาร์มอยู่ตกใจวิ่งมาทำไม
ตกใจผมเนี่ยนะ
เออ
ไม่เป็นไร
โอ้ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็เกาะแตกว่ะ
ใช่ ยิงเละหมดเลย มันมากี่ตัว สามเหรอ
น่าจะละมั้ง
อ๋อสี่สี่สี่มาสี่ตัว
มันอายมาสี่คน มันเหมือนรู้ว่า
เอาไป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 ยิงจากบนเขามา ยิงจากบนเขา ไม่ใช่บนเขาไอ้ข้างหน้า
ไหนวะ เขาไหนวะ
ข้างหน้าเรา
ไป
ไป เดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งเข้าวงอะ แถวเนินนี่ละมั้ง หรือเปล่า บีบแต่ไม่มีคนไหมเนี่ย นั่นไง มีรถไฟฟ้าอยู่ โอ้ นี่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  ชนเลย เอ้ย อะไรมันบัง อะไรมันบัง
อีกแล้ว
ลง ลงมาแล้วมันติดรถ
<chuckles>
มองไม่เห็นอะไรเลย